มอสุงคะลิกไทยอคารอนเกนาสิบสี่คะเนาอมอีมีรอเอือเรือมีเรือบออใบมีเรือใบนะคะเน้ะมีเฮอเฮอเฮ่เฮ่แต่อะไรวะเฮ่ยมากัมไตเฮาเฮออันมีปิกนั่นนะอันมีพายนั่นนะ เป่นห้องเจอหินนั้นคือไหวก็ใครยืนนอ,อนแต้เด้เานาะมีเรือใบนในคันเนาะปอไอไปทออาทลอไลลอเละรอเอเละคันเนาะไปทะเลก็กวาดทะเลกว่าปางไล่ทออทาำนาานาบออัวบอัวทำนาบัวนในคัน,นเนาะเฮ็ดนาบัวในคันเนาะอน,นเล็บเตียนหมอกบอัว เฮ็ดที่ผมบอกว่าคือเต็มหัวข้าเต็มปอบปองเสรีค่ะเนาะทำนาบัวตัอัวตัวทอเอเธอบอเอาเบาตัวเธอเบาในปองว่าตูสู๋เบาในค่ะเนาะอย่าไปลืมก็ไลค์ก็แชร์อย่าก็อย่าไปลืมนะ คอมเมนต์ว่าเขาเห็นลิทไหตอนมเมี่อค่ะเนอะเข้าคิวในก้นโดยคลิปค่ะเอเดเอว่าในค่ะเนอะเป็นย้อนสังเต็มหูค่ะมีเรือใบไปทะเลทำนาบัวตัวเธอเบาเรอเอาเราสอเอียเสียจอ,อยใจเราเสียใจเนาะเพราะว่าเขา จำลีนี่คะ่ะทออัมทำเอ่อารอไอไรทำอะไรเฮ็ดอีสังเฮ็ดสังในการเนาะนจออัมจำจอไอใจทออัมทำจำใจทำบอกว่าจำใจทำได้บอกว่าเลบตีเอใส่ใจใส่ค่อยเฮ็ดคันเนาะมออะมะขอเอือเขือมะเขือดอ,อีด,ดีมะเขือดีบอกว่ามะเขือลีนเนีคะเนาะ เราเสียใจทำอะไรจำใจทำมะเขือดีเนี่ครับเนาะปอไอไปออาอัมอัมพอเออเพอไปอัมเพอกว่าเว้งกะทอเอเธอกว่าเว้งก็วาไรยกกกกว่าตีลุ่มอัมเพอกว่าตีพอตั้งเมืองเขาก็บริงหองอยู่ในโอโชอยเยมูยงเจอในคณะ,ะทอทอเอเธอมออีมีหอ,อาวาเธอมีเฮาส เธอาามีเหาเนี่ยบอกว่าสูมีเหาเหมือนก่อนนางยิงมีเหานางยิงก่อนนั้นมีเหาเลยคะ่ะมออามาทอเอเถอ,อน,ถอ,นออานะมาเถอนะเนี่ยมาเลยนะหลัดวความเจริญเลยค่ะขออําขำหออัวหัวรอเออะเราะขำหัวเราะบอกว่าโคหุ่นโคเนี่ยก็ว่าอะไรคะเนาะไปอำเภอเธอมีเหามาเถอนะ มาเถิดนะนคํะขำหัวเราะนนค่ะเอาค่ะเปะิดทงตอนเบิกค่ะเบิกสงค่า